สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ U S Stock Brief by Alpha Rendite เราสรุปข่าวหุ้นสหรัฐแบบกระชับ เข้าใจง่ายสำหรับนักลงทุนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในบริษัทด้านเทคโนโลยีอวกาศที่น่าจับตามากที่สุดในขณะนี้ Rocket Lab หรือ R K L B บนตลาด NASDAQ วันนี้เราจะพาไปลึกถึงการเปลี่ยนผ่านสำคัญของ Rocket Lab จากผู้บริการปล่อยดาวเทียมเล็ก สู่การเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของยุคอวกาศใหม่ ที่ไม่ได้แค่ปล่อยดาวเทียม แต่เป็นผู้เล่นสำคัญของ Supply Chain ในโลกเหนือชั้นบรรยากาศ ทั้งในด้านการป้องกันประเทศ การสื่อสาร และการผลิตในอวกาศ ตอนนี้เริ่มต้นจากจุดเปลี่ยนสำคัญของบริษัท จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่การเข้าซื้อกิจการ GEOS และ Mynaric เมื่อไม่กี่วันมานี้ Rocket Lab ประกาศเข้าซื้อกิจการ GEOS ซึ่งเป็นบริษัทผู้เชี่ยวชาญด้าน Payload Opto Electronics สำหรับภารกิจด้านความมั่นคง เช่น Golden Dome และ Tranche ทรี ของระบบป้องกันขีปนาวุธของ Space Development Agency ดีลนี้ไม่ได้แค่เพิ่มผลิตภัณฑ์ แต่เสริมแกร่งให้ Rocket Lab กลายเป็นผู้เล่นหลักในตลาดอวกาศเพื่อความมั่นคง ที่กำลังเป็นเป้าหมายใหญ่ของรัฐบาลสหรัฐ และถัดมาบริษัทก็ประกาศเข้าซื้อกิจการ Mynaric จากเยอรมนี บริษัทนี้ผลิตเลเซอร์ Communication Terminals ที่ใช้ในการสื่อสารระหว่างดาวเทียม ซึ่งตอนนี้กำลังถูกใช้งานในโครงการของ เอส ดี เอ มูลค่ากว่า ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ นี่คือ สอง ดีลสำคัญที่เปลี่ยน Rocket Lab จากแค่ Launch Provider ให้กลายเป็นระบบนิเวศของอวกาศที่ผูกโยงตั้งแต่ชิ้นส่วนจนถึงภารกิจระดับประเทศ รายได้โตแรง แต่ที่น่าสนใจมากกว่านั้นคือ โครงสร้างรายได้ใหม่ของ Rocket Lab ในไตรมาส หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า รายได้ของ Rocket Lab อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดหก ล้านดอลลาร์ โตถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ที่น่าสนใจคือ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของรายได้มาจากบริษัท Space Systems ซึ่งรวมทั้งการผลิตดาวเทียม ระบบควบคุม ระบบการสื่อสาร และบริการ end to end อีก สามสิบห้าจุดหก ล้านดอลลาร์ มาจากธุรกิจปล่อยจรวด ซึ่งไตรมาสเดียวปล่อยไปถึง ห้า ภารกิจ ปัจจุบัน Rocket Lab มีbacklog อยู่ถึง หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด พันล้านดอลลาร์ และ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ของจำนวนนั้นจะรับรู้เป็นรายได้ใน สิบสอง เดือนข้างหน้า นิวตรอนคือไพ่สำคัญที่จะเปิดประตูสู่รัฐบาลสหรัฐ Rocket Lab พัฒนาจรวดนิวตรอนที่ออกแบบให้สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ และสามารถส่ง payload หนักถึง สิบสาม ตันสู่วงโคจรต่ำ ในราคาต่อภารกิจที่คาดว่าจะมากกว่า ห้าสิบห้า ล้านดอลลาร์ นิวตรอนได้รับการอนุมัติให้เข้าร่วมโครงการ N S S L Phase ทรี ของ Space Force ซึ่งเป็นโปรแกรมมูลค่ากว่า ห้าจุดหก พันล้านดอลลาร์ นอกจากนี้ยังได้รับสัญญาจาก เอ เอฟ อาร์ แอล สำหรับการทดลองขนส่งสินค้า Point to Point ผ่านอวกาศ สิ่งสำคัญคือนี่ไม่ใช่แค่พูดสวย เพราะนิวตรอนได้ผ่านการทดสอบขั้นสูง และเตรียมเปิดตัวภายในครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบห้า Satellite และ Space Systems คือเครื่องยนต์การเติบโตที่แท้จริง ธุรกิจ Space System ของ Rocket Lab มีหลายเส้นทางรายได้ ทั้งการขายอุปกรณ์อย่าง Solar Array Radios Laser Terminals และระบบควบคุมดาวเทียมด้วยซอฟต์แวร์ของตัวเอง นอกจากนี้บริษัทยังมีผลิตภัณฑ์ดาวเทียมแบบ modular ชื่อว่า Satellite ที่สามารถสร้างและปล่อยดาวเทียมเป็นกลุ่มได้ ในระยะเวลาแค่ไม่กี่สัปดาห์ ซึ่งเหมาะกับความต้องการของยุคดาวเทียมขนาดเล็กที่กำลังบูม แล้วเรื่องความเสี่ยงล่ะ ยังมีอีกไม่น้อย Rocket Lab ยังไม่ทำกำไร และยังมี Free Cash Flow ติดลบกว่า แปดสิบ ล้านดอลลาร์ในไตรมาสล่าสุด Valuation ก็สูงมาก โดยมี E V by Sales ราว ห้าสิบห้า เท่า เทียบกับค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมที่ประมาณ สอง เท่า นั่นหมายความว่านักลงทุนเชื่อมั่นว่าบริษัทจะกลายเป็นเจ้าตลาดในอนาคตไม่ใช่วันนี้ ความเสี่ยงคือ ถ้านิวตรอนไม่สำเร็จ หรือดีลอย่าง Mynaric ล้มเหลว ราคาหุ้นอาจถูก re-rate อย่างรวดเร็ว แผนบริษัทที่ร้อยเรียงเป็นภาพใหญ่แล้วเดินไปทีละชิ้น Rocket Lab ไม่ได้ลงทุนแบบกระจัดกระจาย แต่ทุกดีลและทุกเทคโนโลยีที่ทำนั้นล้วนมุ่งสู่เป้าหมายเดียวกัน คือการเป็นผู้บริการโครงสร้างพื้นฐานด้านอวกาศที่ครบวงจร ทั้งในภาคการค้าและภาคความมั่นคง ตั้งแต่อิเล็กตรอนที่เน้นความถี่สูง ต้นทุนต่ำ ไปจนถึงนิวตรอนที่เจาะภารกิจรัฐบาลรายใหญ่มูลค่าสูง และตั้งแต่ระบบชิ้นส่วนดาวเทียม ไปจนถึง Software Defined Mission Control Rocket Lab ไม่ได้แค่เป็นผู้ผลิต แต่กำลังจะกลายเป็นผู้ควบคุมเครือข่ายในวงโคจร Bottom line นะครับ Rocket Lab ไม่ใช่บริษัทปล่อยจรวดธรรมดาอีกต่อไป วันนี้พวกเขาคือหนึ่งในผู้สร้างโครงสร้างพื้นฐานของอุตสาหกรรมอวกาศยุคใหม่ ที่มีบทบาททั้งในสาย commercial และสาย defense ด้วย Vertical Integration ที่แน่นทั้ง Launch ทั้งดาวเทียมและซอฟต์แวร์ แม้ยังขาดทุนและมีความเสี่ยงในระยะสั้น แต่ถ้านิวตรอนทะยานขึ้นได้จริง และการรวม GEOS กับ Mynaric สำเร็จ บริษัทนี้อาจกลายเป็นหนึ่งในผู้นำด้านอวกาศที่ยากจะถูกแทนที่ในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า หากคุณเป็นนักลงทุนที่มองหา growth ในธีม Space Economy ระยะยาว นี่อาจเป็นหุ้นที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิด ขอบคุณที่ติดตามฟังและพบกันใหม่ใน episode หน้าน่ะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe หรือติดตามช่อง Alpha Rendite ทั้งบน YouTube และ Facebook เพื่ออัปเดตข่าวสารและบทวิเคราะห์หุ้นสหรัฐดีๆ แบบนี้ได้ตลอดทุกวันครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ